ส่วนสงครามเป็นศีลธรรมอย่างไรนั่นเข้าใจยาก เพราะว่า เขามักจะมองกันแต่ในแง่ฆ่าฟันกันโดยส่วนเดียว ที่คุณเล่าว่าสงครามเป็นศีลธรรมอย่างไร การทำสงครามที่เป็นศีลธรรมนั่นคือทำอย่างไร
การทำสงครามก็คือให้มัน ก็เพื่อความเหมาะสมความพอดี
คือยก
โดยไม่
ที่รบราฆ่าฟันกันที่เรียกว่าสงครามนั่นน่ะ มันมีลักษณะไหนคือทำอย่างไร จึงจะอยู่ในขอบเขตของศีลธรรม พอที่จะเรียกว่าเป็นการปฏิบัติศีลธรรมได้เหมือนกัน คุณชวนอ้าว
ถ้าทำสงครามกันเพื่อรักษาธรรมะ ก็ได้ชื่อว่า มีศีลธรรมครับ
ถ้าทำสงคราม กำจัดข้าศึกของธรรมะ ให้ธรรมะคงเหลืออยู่อย่าให้อธรรมะ อย่าให้อาธรรมมาครองโลกนี่ ก็พอจะเรียกว่าเป็นศีลธรรม ถ้ามันจัดเพื่อมีความถูกต้องหรือมีความปกติ แต่ทีนี้มันหาไม่ได้นะ ไอ้สงครามชนิดนั้นมันจะหาไม่ได้ เพราะทำสงครามด้วยความไม่มีศีลธรรมต้องการไหนจะเอาเปรียบจะ เอาจะปล้นเอาของผู้อื่นมา เราจึงหาตัวอย่างไม่ได้ ในปัจจุบันนี้จะหาตัวอย่างสงครามที่เป็นศีลธรรมไม่ได้ เพราะมันทำไปด้วยความไม่มีศีลธรรม แต่ถ้าว่าตามกฎของธรรมชาติ หรือตามหลักธรรมะสี่ประการนั้นแล้ว สงครามมีได้ชนิดที่เป็น ศีลธรรม แต่ใครจะเป็นผู้บังคับบัญชาควบคุมนี่มันอีกปัญหาหนึ่ง จึงพูดได้โดยเหตุผลแต่โดยเหตุผล ในทางปฏิบัตินี่ยังไม่รับรองไม่ยืนยันว่าใครได้ปฏิบัติอยู่ที่ไหน ทีนี้มันก็น่าหัวที่ว่า ในปัจจุบันนี้มีการทำสงครามที่ไหนแล้วมันก็อ้าง เพื่อธรรมะกันทั้งนั้นเลย ไอ้สงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้ยินก้องหูไปหมดเลยว่าทำสงครามเพื่อปราบอาธรรม ฝ่ายสัมพันธมิตรถือว่าฝ่ายเยอรมันฝ่ายพรรคพวกนั้นเป็นอาธรรม ก็เลยทำสงครามเพื่อปราบอาธรรม แล้วก็ดูดิว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง เพราะปากมันพูดได้อย่างนั้นเดี๋ยวนี้ จะรบกันที่ไหนแต่ละฝ่ายมีทางที่จะอ้างว่าเพื่อความยุติธรรมเพื่อความถูกต้องเพื่อศีลธรรมทั้งนั้น แต่แล้วก็ไม่เคยพบกับ สันติสุข มันเป็นเรื่องไม่จริงเป็นเรื่อง อ้างเลส อย่าเอาสงครามชนิดนี้ มาเป็นหลักเกณฑ์ มันต้องสงครามของคนบริสุทธิ์ที่มองเห็นความไม่เป็นธรรมจริงๆแล้วก็ทำเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมขึ้นมา เรื่องในตำนานในนิยายก็พอจะมี แต่เขาก็ไม่ต้องฆ่าฟันกันมากเพราะว่าเขาพูดกันรู้เรื่อง ก็มีธรรมะมากนั่นเอง ที่เอามาพูดนี้ก็เพื่อให้มันสิ้นเชิงให้เกลี้ยงเกลาใช่ว่าแม้แต่สิ่งที่เรียกว่าสงคราม ก็เพื่อผลคือความสงบ บางครั้งเราก็ต้องดุด่า ตีลูกตีหลานตีอะไรทำอย่างก็เหมือนกับว่าประหัตประหาร แต่ด้วยเจตนาก็เพื่อให้มันเกิดความถูกต้อง อ้าวทีนี้ดูต่อไปอีกดีกว่า ธรรมะในฐานะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พอได้ยินอย่างนี้ ความรู้สึกอย่างไรมันเกิดขึ้นมาคุณทอง
ความรู้สึกมุ่งไปยังไสยศาสตร์ครับ
คุณจะยูน ธรรมะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
นึกไปถึงเป็นแบบ พระเจ้าสมัยก่อนที่เรานับถือพระเจ้า
อ๋อคุณชวน ธรรมะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
นึกไปถึงกฎของธรรมชาติครับ
คุณล้ำ
นึกไปถึงตัวบุคคลนึกถึงตัวตน สิ่งที่มีเป็นตัวเป็นตนอยู่
ธรรมะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ <laughs> ก็มีความสำคัญมีปัญหาตรงที่ไอ้ศักดิ์สิทธิ์มันคืออย่างไร ไสยศาสตร์มันศักดิ์สิทธิ์นักเลยคุณทอง
ครับในแง่ของคนที่ถือไสยศาสตร์ครับ
เนี่ยธรรมะนะมันเป็นไสยศาสตร์หรือเปล่า ธรรมะเป็นไสยศาสตร์หรือเปล่า
อันที่จริงธรรมะไม่ได้เป็นไสยศาสตร์ครับธรรมะเป็นศีลธรรมหรือเป็นเหตุผลหรือเป็นไปตามธรรมชาติ
นั่นน่ะ จะศักดิ์สิทธิ์ได้หรือไม่ธรรมะจะศักดิ์สิทธิ์ได้หรือไม่
แต่ในแง่ของผู้ที่ถือในแง่นั้นย่อมถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ครับ
ศักดิ์สิทธิ์ในแง่ของผู้ถือไสยศาสตร์มันก็ไปแบบนึง ที่ใน หมู่คนธรรมดามีสติปัญญาเป็นอริยสาวกเนี่ยธรรมะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ไหม ถ้าอย่างนั้นก็เกิดเป็น สองศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาสิ ธรรมะก็ศักดิ์สิทธิ์ไสยศาสตร์ก็ศักดิ์สิทธิ์ แล้วความศักดิ์สิทธิ์นี่มันต่างกันอย่างไร
ธรรมะศักดิ์สิทธิ์นี่ มีอยู่ที่ว่าถ้าปฏิบัติจริงก็ได้จริง แต่ศักดิ์สิทธิ์ทางไสยศาสตร์เนี่ยปฏิบัติยากมัน ไม่มีกฎเกณฑ์ครับ
ศักดิ์สิทธิ์สองอย่างนี้ต่างกันอย่างไรคุณทอง
ผม ก็อย่างที่ท่านอาจารย์ได้ถามว่าพอเอ่ยถึงคำว่าศักดิ์สิทธิ์นั้นหมายถึงอะไรผมก็คิดตามภาษา ที่สำนึกได้ว่า ความที่เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์ของคนที่นับถือไสยศาสตร์นั้นก็เพียงแต่ความกลัวกลัวเท่านั้นครับ แต่ในแง่ของศีลธรรมหรือในแง่ของธรรมะที่ถูกต้องนั้นคือความศักดิ์สิทธิ์นั้นก็คือความถูกต้องและความที่จะเป็นมาจริงครับผมหมายถึงอย่างนี้ครับ
นั่นแหละเดี๋ยวนี้เราเกิดมันมี สองศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาแล้วศักดิ์สิทธิ์อย่างไสยศาสตร์ก็มีศักดิ์สิทธิ์อย่างพระธรรมบริสุทธิ์ก็มี ก็เลยให้มองดูกันเสียว่าศักดิ์สิทธิ์มีสองอย่างอย่างนี้มันต่างกันอย่างไรหรือว่ามันเหมือนกัน คุณประยุนอีกที
ถ้า <coughs> ศักดิ์สิทธิ์ในทางแง่ของไสยศาสตร์นั้น เป็นการเชื่ออย่างงมงายเชื่ออย่างไม่มีเหตุผลกันเลยครับเป็นความศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีเหตุผลเชื่ออย่างงมงายแต่ถ้าศักดิ์สิทธิ์ในแบบของธรรมะนั้นมันเป็นคำว่าศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นของจริง และมีอำนาจเหนือสิ่งอื่นใด มันเป็นเรื่องทาง ปัญญาไม่ใช่เรื่องทางงมงาย
มันเกิดเป็นศักดิ์สิทธิ์ ชนิด ไสยศาสตร์กับศักดิ์สิทธิ์ ทางพระธรรมขึ้นมา คือว่าศักดิ์สิทธิ์แท้จริงอย่างหนึ่ง ศักดิ์สิทธิ์ที่ยังไม่แท้จริงอีกอย่างหนึ่ง ข้อนี้มันพูดยากนะเพราะว่าเราก็ยังไม่ค่อยจะ รู้หรือว่ายอมรับตรงกันว่าไอ้คำว่าศักดิ์สิทธิ์นี่มันแปลว่าอะไร คุณทองแปลว่าอะไรศักดิ์สิทธิ์
น่าจะหมายถึงคำว่า แน่นอนมีประสิทธิภาพอะไรของนั้นครับ
คุณประยูนนะ คุณคิดว่าคำว่าศักดิ์สิทธิ์นี่มันแปลว่าอะไร
มันได้แต่เอาคำที่มาเทียบคล้ายๆกันแปลตรงๆเลย
ก็ว่าไปแต่ก็ว่าไปกันแล้วกันตามที่มันรู้สึกอยู่เดี๋ยวนี้
คำว่าศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่มีบางคำก็ใช้คำว่าอาถรรพ์ หรือว่า มัน บันดาล แล้วก็ มันแบบที่ มันทำให้ บางอย่างก็หมายถึงว่าความมันเป็นกฎสิ่งตายตัวที่จำเป็นต้องที่มันเป็นไปให้เป็นไปอย่างนั้น ก็มีแต่ความหมายมันเอาไปใช้กันมาก
เนี่ยตามความรู้สึกของคุณ ว่ายังไง
ความรู้สึกของผมก็หมายถึง สิ่งที่เป็น ของขลังศักดิ์สิทธิ์จะมากกว่าที่ผมรู้สึกอย่างนั้นถ้าธรรมะแล้วผมไม่ค่อย
ฉันก็ไม่ใช่พระธรรม
และถ้าธรรมะผมไม่ค่อยอยากใช้คำว่าศักดิ์สิทธิ์
ทีนี้คุณชวน ศักดิ์สิทธิ์คือยังไง
ศักดิ์สิทธิ์ตามตัวน่าจะแปลว่าอำนาจทำให้สำเร็จครับ
เอาอธิบายไป
คือถ้า ถือไสยศาสตร์ ก็ อาศัย อำนาจของ ตัวไสยศาสตร์นั้น ให้ผู้ถือผู้ปฏิบัติ สำเร็จ ในสิ่งที่ตนต้องการเช่นอยู่ยงคงกระพันเป็นต้น สำหร
ในทางธรรมะทางธรรมะ
ับ <coughs> อำนาจที่ทำให้สำเร็จทางธรรมะกับผม มีความเห็นว่าผู้ที่ปฏิบัติตามธรรมะแล้ว ย่อมจะมีผลสำเร็จได้อย่างแท้จริงครับ
คุณล้ำมีความเห็นยังไงศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์ทางธรรมะเนี่ยผมเข้าใจว่าเพราะในตัวธรรมะที่มีอยู่ก็คือกฎของธรรมชาติเนี่ย เป็นตัวหลักอยู่ ไอ้หลักอันนี้ผมถือว่าเป็นหลักที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะเป็นกฎตายตัวอยู่ ตามภาษาธรรมะแต่ ทำตามภาษาไสยศาสตร์นี่ ตามธรรมดาผมก็ไม่เชื่อมา ผมก็ พูดตามที่เขาพูดเนี่ยเขาเชื่ออย่างลมๆแรงๆเชื่ออย่างงมๆงายๆอย่างนั้นนะ ไม่มีอะไรที่จะเป็นหลักเป็นแก่นได้
สรุปความว่าที่เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์นั่นคืออะไร ที่เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์นั่นคืออะไร ที่เป็นอย่างไร
ศักดิ์สิทธิ์ถ้าพูดตามภาษา คนเก่าๆก็บอกว่าเป็นคนจริง ของจริงพูดอย่างนั้น
ของที่จะให้สำเร็จประโยชน์ได้จริง ข้อนี้นะถ้าดูตามตัวหนังสือคือว่าศักดิแล้วก็สิทธิ นี่ก็จะเป็นอย่างที่ คุณชวนว่า ศักดินั่นก็แปลว่าอำนาจ สิทธินั่นแปลว่าความสำเร็จ ศักดิ์สิทธิ์นั่นก็แปลไปจากข้างหลังถ้าแปลมาจากข้างหลังก็ว่าความสำเร็จที่เกิดจากอำนาจ ถ้าแปลไปจากข้างหน้าก็ว่า อำนาจที่ทำให้เกิดความสำเร็จ มันจะใช้ได้ทั้งสองอย่าง ความสำเร็จที่มาจากอำนาจกับอำนาจที่เกิดความสำเร็จมันพอจะใช้แทนกันได้ที่ความสำเร็จตามต้องการ จะเรียกความสำเร็จ ที่สิ่งที่เรียกว่าอำนาจนั่นน่ะมันมี ช่องให้ ตีความได้หลายอย่างว่าอำนาจอะไรอำนาจชนิดไหนอำนาจไสยศาสตร์ก็ได้อำนาจพระธรรมก็ได้ ศักดิ์สิทธิ์ไปตามแบบไสยศาสตร์ก็เอาไอ้สิ่งนั้นแหละสิ่งที่เชื่อถือกันในไสยศาสตร์นั้นว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเกิดความสำเร็จ ถ้าเรา คือธรรมะเป็นสิ่งสูงสุดมีอำนาจ เราก็เอาธรรมะเป็นเครื่องให้ ทำความสำเร็จ เราจึงมี ธรรมะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พวกถือไสยศาสตร์ก็เอาไอ้วัตถุแห่งไสยศาสตร์อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จริงๆต่างกันอยู่อย่างนี้ แต่แล้วความหมายคำนี้ก็ตรงกันเป็นอันเดียวกันคือว่าสิ่งที่มีอำนาจที่ทำให้เกิดความสำเร็จ หรือว่าความสำเร็จที่เกิดมาจากสิ่งที่มีอำนาจก็ตาม เดี๋ยวนี้คุณประยูรถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม
เดี๋ยวนี้ก็ถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลัง ใช้ธรรมะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เมื่อก่อนนะ
เมื่อก่อนเอาทุกอย่างเลย
เดี๋ยวนี้เพิ่งมารู้จักคำว่าศักดิ์สิทธิ์นั่นคืออะไร ศักดิ์สิทธิ์ในภาษาชาวบ้านเป็นอย่างไร ศักดิ์สิทธิ์ในภาษาธรรมะ ของสัตบุรุษนั่นคืออย่างไร